ผีหลังห้องตอน เด็กสาวในลู่ว่ายที่สี่ ซาซาซา แปะ ฮ่าฮ่าซาซา ว่ายเร็วกว่ารอบเมื่อกี้หนึ่งวินาทีแฮะ แหมเต้ยขยันจังนะ ใกล้แข่งแล้วใช่ไหม แต่ยังทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเลย ขยันแบบนี้ก็ดีหรอก แต่ซ้อมค่ำๆ อย่าเผลอไป ว่ายในลู่ที่สี่ล่ะ เคยมีเด็กผู้หญิงที่เป็นนักกีฬาโรงเรียนเข้าซ่อมจนขาเป็นตะคริวจมน้ำตายแล้ว วิญญาณก็เลยสิงสถิตอยู่ในลู่ว่ายที่สี่ สยายผมยาว คอยดึงขาคน ที่มาว่ายน้ำให้จมไปด้วยกัน เฮ้ย เรื่องผีสาวว่ายน้ำอีกแล้วเหรอ เบื่อจะฟังแล้วล่ะ ไม่เชื่อก็ตามใจ งั้นกลับบ้านก่อนนะ ติ๊กต๊อก เต้ย 6 โมงกว่าแล้วนะ กลับกันได้แล้ว ผมยังทำเวลาไม่ดีเลยครับ ขอฝึกต่ออีกสักหน่อย นะครับ ครูฝึกกลับก่อนก็ได้ครับ <laughs> งั้นครูจะบอกภารโรงไว้ก็แล้วกันนะ ครับซาซาซา ซาซาซา อ่ะจะ 2 ทุ่มแล้วเหรอ กลับดีกว่า ว้าว ใครน่ะ เด็กโรงเรียนเราเหรอ น่ารักจัง สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ยนะ มาซ่อมเหรอ สวัสดีค่ะ เราชื่อออม อาทิตย์หน้าเราจะคัดตัวแทนโรงเรียนแล้วก็เลยต้องมาซ่อมน่ะ เต้ย ดึกแล้วลุงจะปิดสระแล้ว รีบขึ้นเถอะนะ ครับ งั้นพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะออม บ๊ายบายเต้ย วันต่อมา ติ๊กต๊อก ซาซาซา โอ้โห ออมว่ายเร็วมากเลย เก่งจริงๆ แต่เราเห็น ออมว่ายแต่ลู่ที่สี่ตลอดเลย ไม่กลัวตำนานผีลู่ที่สี่เหรอ ก็เพราะเคยได้ยินนะสิ เขาถึงว่ากันว่า ตอนดึกๆนะ นอน ถึงว่ายลู่นี้เฉพาะตอนดึกไงล่ะ เอ๊ะ เขาว่ากันว่าเด็กที่ตายจะช่วยบันดาลให้คนที่ซ้อมในลู่ว่ายที่สี่ชนะการแข่งขันได้น่ะ เพราะตัวเขาเองต้องตายทั้งๆที่ยังไม่มีโอกาสชนะไงล่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ ฮ่าฮ่าจริงสิ แล้วเต้ยรู้ไหมตั้งแต่มาว่ายลู่ที่สี่เราแข่งเข้ารอบมาตลอดเลยนะ กลั้นหายใจได้นานแถมอึดสุดๆเลยด้วย ถ้าอยากรู้เคล็ดลับเราจะบอกให้ พรุ่งนี้ฝาปิดแอบมาเจอกันตอน6 โมงเย็น อย่าบอกใครนะเต้ย ได้เลยเราจะแอบปีนรั้วเข้ามาทางด้านหลังฝาเอง วันต่อมาซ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 าโอ้โห ดำน้ำอึดจริงๆด้วยแฮะ แทบไม่เห็นหน้าขึ้นมาเลย ทำได้ยังไงกันนะ ซาซาข้ามมาลู่ที่4สิเต้ย เราจะบอกแล้วจะบอกเคล็ดลับให้ อืมโอ้วับเวอร์ออกช่วยด้วยบุ๊บบุ๊บบุ๊บออมเคล็ดลับดำน้ำลึก นั่นก็คือของเราก็คือเนาะลงมานอนตายอยู่ก้นสระแบบนี้ไงล่ะเต้ย ว้า